ทั้งเทียบกับเขาใส่กันทั้งเทียบกับเขาสามตัวทั้งเทียบกับเขาสองตัว ทั้งเทียบกับเขาบนล่างจังซี้
เป็นเลขสูตรคำนวณ
สามตัวบนล่างสองตัวบนล่างแล้วบอกครับคุณแม่
จ้าแต่ว่ามันก็บ่ได้เข้าดูจังซี้นะอันเข้าสามตัวนะ
ครับสามงวดล่าสุดเนี่ยเข้าบ่ครับแม่
เข้าว่างอัน324ก็เข้า ว่างอันอีหยังนะมันออกอันก่อนน่ะก็เข้าสามตัวนะ
งวดล่าสุด 5852เข้าบ่ครับ
ว่า เข้าเป็นตัวกลับบางนึงหั่นนะเข้า25กับ05เขา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่ติดตามประเด็นของคุณแม่งวดที่ผ่านมาเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ
จ้าว่างมัน ว่าดัน26กับ24นะ
ครับ
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่ามันก็สิเข้าของซั่นล่ะเลขแม่แต่ทั้งเที่ยมันก็สิกลับเป็นนั้น ล่างไปขึ้นบนจังซี่นะสูตรล่างนะคะบนบางหนึงอันบางสองอัน426มัน สูตรล่างขึ้นบนหมดแต่ว่ามันเข้าตัวตรง
ว่ามีที่อื่นก็ได้
อันใด
เราคำนวณไว้แล้วแต่ว่ามันตัวน้อยเดี๋ยวเราเขียน
โอ้สิเขียนไหม
เขียนตัวใหญ่
บนเก้าชุดเก้าหางเนาะ
ๆให้แม่บอกว่า
ให้แม่บอกตัวเลขครับ
ลงพิมพ์มาอยู่จ้ะ
ลงพิมพ์มาอยู่ ลงพิมพ์มาจากกาฬสินธุ์
แล้วมันเป็นตัวกลับก่อนบางนึงหั่นนะ
งวดเมื่อกี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง
สีมีไหม
จ้าเข้าทั้งบนล่างนี่แต่เป็นตัวกลับทั้งสอง
จ้ะ
เป็น05กับอัน25บางนึงหั่นนะ แต่ว่ารอบว่ามันเข้าอันตัวตรงทั้งสองเนาะทั้ง26 24แต่ว่าตัวล่างไปขึ้นบน
หลายงวดแล้วเนาะ
หลายงวดอยู่แม่นมันเข้าบนล่างบนล่างมันเนี่ย
จ้ะ
ที่หางวดน่ะ
เดี๋ยวรอลงพิมพ์แป๊บนึงไปเอาหมึกอยู่
คือคลิปแรกที่ออกไป งวดนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ให้ล่างอย่างเดียวดีเนาะ ตัวใดก็แม่
บนก็ให้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้คักแม่น่ะเน้นให้03บนน่ะแต่ว่าแม่มาเฮ็ดสูตรนั่นสูตรนี้แล้ว แต่ว่า03นี่ดับบัดน่ะ
โอ้
03 30 30น่ะดับ03น่ะมีโอกาสอยู่ อันนี้ก็จะมันสิอยู่ไปแตะเก่ามันก็หลุดอยู่ ของแม่
คุณแม่เลยนะ
แม่เพชร
คุณแม่เพชร
เอา
สูตรอมตะ
เขียนเลย
ถ้าลางอันถ้าลางคนก็อยากได้เลขดับแม่บางเที่ยมันอยากออกจังซี่นะ
เอาแม่อ่านให้อัน เพิ่นพิมพ์ให้
แม่จะชุดบ่ครับ
สามตัว
สามตัวนะ เขียนเลยก็ได้
มีตัววิ่งตัว
แม่
บอก
แบบไหนนะครับ
อ่าน
ครับให้แม่บอกเลยเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่ๆไหม
เลขวิ่งบนแม่นะมี5กับ9
วิ่งบน
บน
วิ่ง
5กับ9
วิ่งบน
มาตัวหนึงแต่ว่าโดนๆก็สิเข้านำกันเทื่อนึงอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิมาตัวหนึง
ชุดสามตัวครับ
550
สามตัว 5 5
มีกี่ชุดนะคุณแม่ สามตัวนี่
มีหกมีเห็นมีห้าแล้วก็มี560
560
551
560แบบนึงเนี่ย
551
จ้า
551
561อันที่มามือนั้นแม่ให้40นี่แต่ว่าแม่เพิ่มอีกชุดหนึ่งมาเฮ็ดแล้วมันเก่าบ่ทันได้มีที่ติดเก่าบ่ทันได้มี
ครับ
บาดนี้593
593ทั้งหมดเป็นห้าหางเนาะสามตัว
บ่พลาดได้บ่แม่ชุดเนี่ย
กับ <laughs> มันก็บ่แน่นอนปานนั้นเนาะ
ครับ
มันก็สิหาลางเที่ยก็สิมีพลาดอยู่ลางเที่ยมันก็พลาดลางเที่ยมันก็เข้าจังซี่ล่ะ
ปกติตัวเลขของแม่นี่ถามเขามาจะเขาต่อเนื่องจังหวัดครับ
มันเข้าเรื่อยๆอยู่มันบ่ค่อยหลุดแหมแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าลางเที่ยแม่จับคู่บ่ถึงแต่ลางเที่ยมันก็เข้าแต่บนลางเที่ยมันก็เข้าแต่ล่างแต่ว่ามันเข้าติดกันมาแล้วเนี่ย5-6งวดแล้วเข้าบนล่างบนล่างนะ จ้ะ
อันนี้
สำหรับแนวทางสองตัวแม่
สองตัว
สองตัวมี50
อันนี้ล่างอย่างเดียวบ่แม่
อันนี้บน
อ๋อ
อันนี้บน
50แล้วผมลงให้ก็ได้
จ้ะ50 53 54
อ๋อเดี๋ยวผมอยากจะ
50
อันนี้คือสุดเต็มมื้อนั้นคือแม่ให้ไปสุดบ่เต็มว่าทันได้เฮ็ดมาสุดๆหั่นนะ
54อันนี้ตัดสองตัวสองตัวบน
มันมีเก้าตัวแล้วมี90
90
93 94
90 93 94
มี51
51
61แล้วก็60
61
60
จ้ะ
60
เต็มสูตรนะแม่
แม่นอันนี้เต็มสูตรเนี่ยคือแม่ให้ไปมื้อนั้นบ่ทันได้เฮ็ดมาสุดอันบ่ทันได้ขาด
สำหรับแนวทางสองตัวแม่มักตัวใดที่สุดในใจของแม่
แม่น่ะ
ครับ
มัก51นี่ล่ะ
หาหนึ่งแล้วผมอาจจะวงกลมให้ FC นะครับบางที่คนทุนหน่อยนะแม่
จ้ะแม่มัก51ถ้า3นี่แม่มัก93
93
ถ้า9นะแม่มัก93
93
นี่หากับ93
แต่ว่า
สามตัวเนี่ย
สามตัว
สามตัวเนี่ย
สามตัวได้แม่
551
551
กับ593นี่ล่ะ
593
สองตัวนั่นมันก็ตัดมาจากสามตัวนั่นแหละสังเกตดูแล้วจัง551จังซี่ก็มีหางสองตัวเนาะ
อันนี้เป็นบนอย่างเดียวนะแม่เนาะ
จ้า
บนอย่างเดียวนะครับ
บนอย่างเดียวแต่ว่าก็เพียล่างจักหน่อย เพราะว่ามันเที่ยวมันปีนเนาะนะ
สูตรอมตะบนอย่างเดียว
แต่ว่าทางเที่ยวมันก็เข้าตรงเป๊ะโลดบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ส่วนมากมันจะเข้าบน
แสดงว่าเลขชุดนี้จะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้แม่นบ่ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่สุดบนนี่มันสิบ่ค่อยมาล่างดอก แต่ว่าสุดล่างนี่มันมักจะขึ้นบนนำ
ครับ
ส่วนใหญ่สุดบนนี่มันสิเข้าตรงโลด
ให้ FC
แต่ว่ามันพลาดอยู่อันเนี้ยสุดนี่มันพลาดอยู่บนน่ะ
ครับ เอาแนวทางบนให้ FC เพิ่นไปแคปหน้าจอไปก่อนนะครับเนาะ
อ่ะอันนี้บนอย่างเดียวนะ
มันถูกบ่ที่ผมจดไปมันถูกบ่ครับ
จ้า
อ่ะโชว์ครับ บนอย่างเดียว
นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
ลงอีกไหมแม่
FC
เออ
ตัวเลขของแม่เพชรนะคะแคปหน้าจอนะคะ
พอดี ว่า
FC ทุกคน บนอย่างเดียว
ฮัลโหลฮัลโหลขอครับโอเคครับ
โอเคเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวละเลขแนวทางนะคะ ของแม่เพชร
อันนี้บนอย่างเดียวเนาะ
อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ
บนอย่างเดียว
แล้วก็มีชุดล่างด้วยเนาะแม่เนาะ
จ้ามีสุดล่าง
เดี๋ยว
บนเป็นบนล่างเป็นล่างก็แล้วกัน
โรงพิมพ์เราเตรียมต่อนะครับเตรียมพิมพ์ต่อนะครับ
แม่หันมาฟังนี้จักหน่อยนะครับเดินทางมาไกลนะครับเพราะว่าแม่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้โชคให้ลาภทั้งบนทั้งล่างนะ
จ้า
ชุดล่างก็แล้วกันทีนี้
อ้อนเหมือนจะเป็นไข้
ล่าง
เลยนะคะ
โตนามมาได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ซื้อในนี้ยังไงก็ถูกอ่ะ เพราะว่าแม่เพชรเราสีไหสีมากคือบนเป็นบนล่างเป็นล่างแล้วมันเข้าบนล่างสี่งวด
อันแรกอะที่มารอบก่อนที่แม่บอกว่าเลขติดปีนี้เขาจะรุดสามเทียนะ
ต่อไปจะเป็นล่างนะครับ ล่าง
ซื้อยังไงก็ถูกพี่แม่
อ่ะมาต่อกันนะครับ
ชุดล่างของ
ต่อกันชุดล่างของแม่เพชร
ตั้ง
ล่างแม่บอกเลยครับเดี๋ยวจะได้พิมพ์
เดี๋ยวแม่จังสิลงให้
ล่างนี้
เอาชุดเต็มไปก่อนแล้วค่อยวง
หนึ่ง
เหมือนเดิม
สอง
ชุดล่างของแม่เพชร
ชุดเต็มนี้กี่ตัวนะครับ
เก้าตัว
เก้าชุด
ล่างอ่ะเก้าชุด
สายวิ่งสาย
แน่นอน
0กับ3
0กับ3
วิ่ง0กับ3
0กับ3
ลัก10แม่น่ะได้1กับ3ลักหน่วยน่ะได้0กับ3แม่ก็เลยมั่นใจว่า3มันสิมาแต่ว่าก็บ่แน่นอนนะ <laughs> หาเฮาบ่อันนั้นนะหาเฮาบ่เกี่ยวเฮามันก็อาจจะเป็น0ก็ได้
แรก
จับคู่เลยแม่
จับคู่ล่าง
1 2
1 2นะครับชุดแรกนะครับ
1 5
1 5
1 1
1 1
0 2
0 2
0 5
0 5
0 1
01
32 32
32
35
อีกตัวหนึง
31
9ชุดนะแม่เนาะ
จ้ะเก้าแต่ว่าบัดนี้อันสูตรหลักหน่วยกับหลักสิบนะมันได้สามคือกันแม่เลยเอา33ใส่
ครับแม่มักตัวนี้ได้เห็นบ่ครับ
แม่น
อืม
แต่ว่าบัดนี้อัน32นี่แม่32แม่ก็ติดดับนั่นเนี่ย
เพิ่ม33อีกตัวหนึง เดี๋ยวรอตัววงกลม
รัฐบาลไทยนะครับเพิ่ม33มาแม่
จ้าเพิ่ม33
มันจะเป็น10ชุดได้แม่ให้มากเนาะครับ
แม่น
ครับ แม่เป็นให้ชัวร์ๆนะครับบ่ให้พลาดนะครับเพิ่มเติมให้คือ33นะครับ ถ้าเบิ้ลนะครับ
ตัวที่รักที่สุด
เดี๋ยววงกลมเดี๋ยววงกลม เดี๋ยวเน้นให้ อันนี้คือเต็มสูตร
ผู้ใดครบ
อันนี้เต็มสูตร
แม่จะวงกลมให้ตัวใดครับ
3 35กับ33
35 33สองชุดผมแม่
จ้า
ครับ
สุดเด็ดครับ แม่เพชร
จักรงวดก็แม่500งวดครับเฮ้ยสูตร
บ่ว่าถึง500หมายถึงว่า5 ปี
อ๋อ5 ปีบ่ครับ
5 ปี5 ปีบ่รู้แต่ว่ามันบ่ได้เข้า
อันนี้คือชุดล่าง
ล่างอย่างเดียว
ชุดล้าง
ชุดล้างเด้อพี่น้องเด้อชุดล้างนะครับ
วิ่ง0กับ3เน้นที่สุด35 33
แคปหน้าจอนะคะ FC สำหรับ
แคปเร็วๆเด้อ
ล่างนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ล่างนี่คุณแม่มักตัวไหนครับ
เพชรนะคะ
แม่มัก33ที่จริงน่ะแม่มัก0330แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันไปติดดับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ดับแม่มันก็มาอยู่ดอก แต่ว่าแม่ ถอนออกจักหน่อยคือก็อย่าซื้อหลาย
33
เด่นชนดับแม่นบ่
แม่น
เด่นชนดับ
จับลอตเตอรี่ไว้
ชุดเต็มนะชุดเต็มก็มี10ตัว
สังเกต
นะครับก็คัดให้
เสือแม่เด้อสิทธิ์หลวงพ่อรวยแม่ว่านะครับ
ด้วยแน่ๆ
สิทธิ์หลวงพ่อรวย
FC
โอเคครับ
อ่ะโอเคครับเนี่ย
แม่เพชรนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น